การกลับมาของทักษิณนะครับก็เริ่มต้นทำให้มีโอกาสฮะที่ประเทศไทยจะเสียผลประโยชน์นะครับทางทะเล ไปให้กับกัมพูชากึ่งหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นในขณะที่ทักษิณหลบหนีทักษิณก็เคยเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนมาก่อนเรื่องนี้จับตามองให้ดีนะครับกระแส สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรคราวนี้ออกหน้าออกตาไม่สนเดินหน้าชนอย่างเต็มรูปแบบ
ที่อดพูดไม่ได้ก็คือเรื่องของ เขตทับซ้อนทางทะเล ความจริงเขตทับซ้อนทางทะเลนี่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดน หลักมันก็คือว่า ประเทศเราอยู่ตรงนี้มีไหล่ทวีปอยู่ตรงนี้ ลากไปสองร้อยไมล์ทะเลอันนี้ตามกฎหลักกฎหมายสากล ประเทศเพื่อนบ้านสมมติกัมพูชา ไหล่ทวีปอยู่ตรงโน้นลากมาสองร้อยไมล์ทะเล เกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่า แบ่งกันคนละห้าสิบ เหมือนสิ่งที่เราทำกับ มาเลเซียมาแล้ว อันนี้ก็เป็นหลักที่ คงต้อง ทำ เพราะไม่อย่างนั้น น้ำมันแก๊สที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกสัก ไม่เกินยี่สิบปีก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคนเริ่มรังเกียจ ฟอสซิล จะไปใช้แต่กรีนอย่างเดียว เพราะนั้นก็ ถ้าช้าก็เท่ากับว่าทิ้งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ใต้ดิน ก็เลยต้องอาจจะต้องทำ แต่ทำเนี่ยผมกำลังให้เขาศึกษานะ ว่านอร์เวย์เนี่ยเขาทำยังไง ที่เอาผลประโยชน์ ที่เป็นธรรมชาติเป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มาแบ่งกับประชาชนแบ่งผลประโยชน์ให้กับประชาชน ทั้งประเทศ นี่กำลังให้เขาศึกษาว่าเป็นไปได้ไหม แต่ในขณะเดียวกัน มันจะทำให้พลังงานที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ย ถูกลง ไปเฉลี่ยพลังงานที่เรานำเข้า ทำให้เราเก็บค่าไฟได้ถูกลง เราทำให้เรา ใช้น้ำมันได้ถูกลงใช้แก๊สหุงต้มได้ถูกลง นี่คือสิ่งที่ จะต้อง Seriously นะครับ
จริงๆเนี่ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่เนี่ย คืออะไรรู้ไหม คือบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ไม่ได้ตกลงกัน คือมันไม่ได้เป็นข้อตกลง เข้าใจไหมที่ที่มันไม่ต้องเข้าสภาไม่อะไรเพราะเป็นเป็นบันทึกข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายไม่ตกลงกัน แล้วเราไม่ตกลงที่ไม่ตกลงกันอ่ะจะคุยในกรอบเนี้ย ว่ามันจะปรับตัว อย่างเข้าหากันได้อย่างไรอันนั้นคือแนวเป็นแนวข้อตกบันทึกข้อตกลงเนี่ยคือแนวที่จะคุยกัน ไม่ได้เป็นการตกลงอะไรกันเลยเป็นแนวที่จะคุยกัน นะฮะซึ่งมันมีกฎหมายรองรับอยู่กฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ตอนสมัยที่เขา กัมพูชาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส มันมีสนธิสัญญามีข้อกฎหมายระหว่างประเทศหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเลย ไม่มีอะไรเลยสังเกตดูไหมตอนที่สมัยที่ผมเป็นนายกอะ ตอนที่มีปัญหาเรื่องการบุกเผาสถานทูตไทย นั่นนะคือเพื่อนกันเลยสนิทกันเลยนะแต่ถือว่าผลประโยชน์ประเทศมาก่อน แล้ววันนั้นผมก็ส่งเครื่องบินไปรับคนไปอะไรโดยที่ ก็คุยกันบอกให้รู้ว่าถ้าเขาเอาไม่อยู่ผมจะส่งคนเครื่องไปรับนะ ผมก็ส่งไปรับก็ไม่เห็นมีอะไรเลยคือผลประโยชน์ประเทศมาก่อน นะครับความเป็นเพื่อนก็คือเพื่อน และผลประโยชน์ประเทศคือผลประโยชน์ประเทศ
ฮุนเซนเป็นใครตั้งตัวเองเป็นเป็นใหญ่เป็นสมเด็จใช่ไหมตั้งลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีลูกตัวเองเป็นผบทบยึดเขมรทั้งหมด แล้วทักษิณคบกับฮุนเซนมากๆทักษิณเนี่ยพฤติการเหมือนกันไหม นะตัวเองเป็นนายกพ้นไปไม่พอน้องเขยสมชายเป็นนายกใช่ไหมน้องเขยไม่พอเอาน้องสาวเป็นตอนนี้เอาลูกสาวแล้วถ้าลูกสาวพ้นเดี๋ยวเอาลูกเขยอีกมันต้องตระกูลชินวัตรเท่านั้นเหรอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เนี่ยคุณตั้งพรรคเพื่อไทยหรือบริษัทเพื่อไทยกันแน่
ค่ะ
ตั้งบริษัทเพื่อไทยมาใครอยากเป็นนายกจ่ายมา
ค่ะ
ใช่ไหมอ้าวเป็นนายกใครอยากเป็นรัฐมนตรีจ่ายมากูก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
ได้ได้มาแล้วกูก็ นะ ขายตำแหน่งกัน
รองนายกฝ่ายความมั่นคงนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยที่ทางกองทัพเรือนะครับเป็นผู้รับผิดชอบทั้งบนบกและทั้งทะเลนะครับ ผมมาครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่มันมีกรณีที่พูดคุยกันในเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับเรื่องของพื้นที่เกาะกูดว่าจะเป็นของกัมพูชา มาที่นี่ก็เพื่อยืนยันว่าที่นี่ก็เป็นของไทยแน่นอนนะครับเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่พื้นฐาน เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่เนี่ยก็วันนี้ยังมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันว่ามาก่อนมาหลังแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนพื้นบ้านที่อยู่ที่นี่ตอนนี้เรามีคนสูงอายุอยู่หลายคนนะครับอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยท่านก็ยังรู้สึกผูกพันกับแผ่นดินนี้แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาล่วงเกิน แต่ว่าการเจรจาและการพูดคุยกันหลังจากที่ทาง รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งกระทรวงต่างประเทศได้มาชี้แจงรายละเอียดแล้วเนี่ยความเข้าใจก็มีมากขึ้นที่เป็นห่วงก็คือว่าถ้ามีความไม่มั่นใจในพี่น้องประชาชนเนี่ยทำให้การที่จะ ดำเนินการในกิจการการท่องเที่ยวที่นี่มันอาจจะมีผลกระทบไปดังที่ออกโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้วว่า บ้านพักรองในในในจำนวนที่มีอยู่เนี่ยมันหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ที่มาดูแล้วเนี่ยหลังจากมีการเคลียร์ก็เข้าใจมากขึ้นนะครับตอนนี้ถ้ามาดูแล้วก็คือพื้นที่ที่มันเป็นที่ท่องเที่ยวก็คนก็เข้ามาอย่างเต็มที่ก็ถือว่าความเข้าใจในพื้นที่นี้ก็ก็ดีนะครับผมมานอกจากจะมายืนยันเรื่องของพื้นที่ของประเทศไทยนะครับก็ท่านก็จะเห็นว่าเรามีคนอยู่ที่นี่นะครับมีกองทหารอยู่ที่นี่ มี หน่วยราชการนะครับที่ปกครองอำเภอเกาะกูดมีตำรวจมีอะไรอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านสบายใจได้ท่านมองดูอาอาอาณาบริเวณต่างๆแล้วเนี่ยมีธงชาติไทยปักมี อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ที่จะใช้ป้องกันประเทศอยู่แล้วที่
ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ในอนาคต ในเวลาที่เราล้มในเวลาที่เราไม่มีทำไมคุณไม่ช่วยเรา นะคะแล้วคุณยังบอกด้วยซ้ำไปว่าให้ล้มไป ให้ล้มไปและให้ตั้งสายการบินแห่งชาติขึ้นใหม่นี่คือวิธีคิดของคนในรัฐบาลต่อสายการบินแห่งชาติหกสิบสี่ปีนะคะณวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดว่าการบินไทยไม่ต้องการคนของรัฐเข้ามาอีกแล้วพอเถอะค่ะ เราบริหารแบบเอกชนเราต้องการความคล่องตัวเราต้องการความโปร่งใสเราต้องการความซื่อสัตย์สุจริตเราต้องการบอร์ดที่มีความรู้และทำงานอย่างจริงจังเราผ่านพ้นบอร์ดที่ส่งมาจากฝ่ายการเมืองมาหลายสิบปีแล้วและนั่นคือผลที่ทำให้การบินไทยล้มละลายเพราะฉะนั้นต้องต้องหยุด ต้องหยุดนะคะเราขอวิงวอนไปถึงประชาชนผู้ใช้บริการถึงเจ้าหนี้นะคะทุกคนทั้งกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะกลุ่มธนาคาร ทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้การบินไทยว่า ขอให้ช่วยกันโหวตโนนะคะโหวตโนไม่รับผู้บริหารแผนจาก ภาครัฐ เพราะนอกจากจะไม่ช่วยให้การบินไทยฟื้นแล้วยังจะทำให้การบินไทยกลับไปล้มละลายครั้งที่สองอีกนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณานะคะเราเข้ามาทำข่าวสื่อสารไปยังประชาชนคนไทยทุกคนค่ะอยากให้
พูดเกาะกูดได้ไหม คืออย่างนี้ครับผมมาเป็นห่วงมากเลยคนหลงประเด็นทั้งประเทศเรื่องเกาะกูดนะครับ รัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าเกาะกูดเป็นของไทย แต่พวกผมเนี่ย ไม่ได้ห่วงประเด็นนั้นผมห่วงทะเล ทิศใต้ของเกาะกูดที่เคยเป็นของไทยทั้งหมดอ่ะ มันกลายเป็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนของกัมพูชาได้ยังไง อีกหน่อยเนี่ยเราจุ่มเท้าในเกาะทางทิศใต้ของเกาะกูดและเราบอกไม่ได้ว่านั่นคือพื้นที่ไทยและพื้นที่กัมพูชา เราจะไปหาประมงยังไง แล้วประมง ชาวประมงกัมพูชาจะเข้าได้ไหมหรือในที่สุดเกิดข้อพิพาททหารทั้งสองฝั่งเข้าได้ไหมทหารเรือเพราะอ้างว่าเป็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน และสุดท้ายก็คือถ้าเกิดพิพาทกันทั้งสองประเทศต้องออกจากพื้นที่นี้จนกว่าจะเกิดการเจรจาได้ไหมน่าห่วงมากนะครับเรื่องนี้ และผมยืนยันเลยว่า เรื่องนี้ความน่ากลัวที่สุดก็คือกฎหมายปิดปากที่เราเราประเทศไทยเคยสูญเสียปราสาทพระวิหารเมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า ว่ามีการปล่อยให้มีการขีดเส้นแผนที่ที่ไทยไม่ได้ปฏิเสธและการสำแดงอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาที่ฝ่ายไทยไม่ได้ปฏิเสธ เราก็เลยสูญเสียปราสาทพระวิหารในปี สองห้าศูนย์ห้า จากศาลโลกในฐานะโดนกฎหมายปิดปาก ทีนี้กัมพูชาเขาขีดเส้น คร่อมเกาะกูดเป็นรูปตัวยูแล้วก็ทะลุลงไปมันเท่ากับละเมิดทะเลอาณาเขต สิบสอง ไมล์ทะเลรอบเกาะกูด ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเลรอบเกาะกูดทะลุไปเลยนี่แหละครับมันเป็นพื้นที่ของไทยครับตามกฎหมายทะเลสากล ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ประเทศไทยจึงไม่อยากให้ซ้ำรอยปราสาทพระวิหาร จึงประกาศเป็นพระบรมราชโองการสมัยรัชกาลที่เก้าโดยจอมพลถนอมประกาศว่า ประเทศไทยมีเส้นไหล่ทวีปตามกฎหมายทะเลสากลแบ่งครึ่งมุมระหว่างเกาะกูดและเกาะกง แล้วก็ลากเส้นลงมา แล้วทั้งหมดเป็นทะเลของไทยไม่มีพื้นที่ทับซ้อนปัญหาการทับซ้อนทางทะเล ของไทยกัมพูชา ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเฉพาะสองประเทศนี้ไทยมาเลไทยเวียดนามเจรจากันได้หมดเพราะพระบรมราชโองการสมัยปี สองห้าหนึ่งหก บอกว่าหากมีพื้นที่ติดกันให้เจรให้เจรจากันได้ภายใต้กฎหมายทะเลสากล กฎหมายทะเลสากลไม่สามารถจะเจรจาได้ภายใต้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ที่มีเส้นของกัมพูชา คร่อมเกาะกูดลึกเข้าไปในอ่าวไทย และทำให้ไทยนั้นไม่ได้ปฏิเสธนะครับจากเดิมปฏิเสธปี สองห้าหนึ่งหก กลายเป็นไม่ปฏิเสธอาจจะซ้ำรอยศาลโลกกรณีปราสาทพระวิหารได้นะครับที่ตัดสินให้ไทยแพ้ พวกเราเนี่ยห่วงขนาดนี้ดังนั้นรัฐรัฐบาล ควรจะเริ่มเจรจาในพื้นที่ทับซ้อนจริงๆเท่านั้นโดยภายใต้กฎหมายทะเลสากลไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ที่มีพื้นที่ทับซ้อนเกินจริงไปมากในขณะนี้ ก็หวังว่ารัฐบาลจะฟังนะครับเพราะว่าน่าห่วงคือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยตัดตอนพระบรมราชโองการปี สองห้าหนึ่งหก ออกมาแถลงข่าวว่า สามารถเจรจาตกลงกันได้โดยลืมไปว่าต่อท้ายพระบรมราชโองการว่าอยู่บนมูลฐานอยู่บนมูลฐานของกฎหมายทะเลสากลนะครับ ดังนั้นต้องทำให้เหมือนกันทุกประเทศเราถึงจะเจรจากันได้ไม่งั้นอันตรายครับไทยอาจจะสูญเสียพื้นที่ทะเลใต้เกาะกูดมากกว่าที่เราคิด ประมงก็จะไม่ได้ หรืออาจจะเกิดความไม่มั่นคงและเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือมหาอำนาจเข้ามาในพื้นที่นี้ได้นะครับสุดท้ายคือสมมุติแบ่งกันได้ทุกในทุกวันนี้ ปิโตรเลียมใต้พิภพของอ่าวไทยนั้นเป็นของสัมปทานต่างชาติไปหมดแล้วนะครับในราคาถูกๆด้วย เราแทบไม่ได้อะไรครับดังนั้นจึงต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ว่าประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรทั้งมิติของความเป็นธรรมในกฎหมายทะเลสากลทั้งประโยชน์จากปิโตรเลียมในอ่าวไทยหวังว่ารัฐบาลจะทบทวนเรื่องนี้นะครับ ให้เหลือพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนเล็กที่สุดภายใต้กฎหมายทะเลสากลอย่างนั้นประชาชนจะรับได้ครับ
รอบนี้ทักษิณชินวัตรก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นะครับหลังจากที่เดินทางไปหาเสียงเลือกตั้งไปกฐินที่จังหวัดอุดร นะครับเพื่อที่จะสนับสนุนพรรคของเพื่อไทยนะครับโดยมีลูกสาวที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับทักษิณก็ชมลูกสาวโอ้ยทำงานเก่งทำงานดี นะครับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทักษิณยอมรับแล้วนะครับ ว่าที่ผ่านมาเขามีการเจรจานะครับแล้วก็จะมีการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นทักษิณก็มีการแสดงวิสัยทัศน์ รายการของ Nation นะครับก็ยืนยันนะรอบนี้ทักษิณก็ออกมาเหมือนเดิม ทักษิณไม่ยี่ระยังมีการยกประเด็นที่ กัมพูชาเผาสถานทูตไทย นะครับแสดงความไม่พอใจประเทศไทยในสมัยที่ทักษิณ ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนแล้วก็ต้องมีการอพยพเจ้าที่สถานทูตไทยเดินทางออกจาก ประเทศกัมพูชา นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนนะฮะว่า มีการเจรจาเกิดขึ้นอุ๊งอิ๊งก็เร่งที่จะให้มีการเจรจา เอ็ม โอ ยู นะครับเรื่องของผลประโยชน์ ในอ่าวไทยในพื้นที่ของไทยนะครับและเขมรอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาทักษิณรู้เป็นอย่างดีฮะเรื่องของสนธิสัญญาฝรั่งเศสจากฟังการที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเราเสียพระตะบองศรีสุพลเสียมเรียบปลิต นะครับเพื่อที่จะรักษาเกาะกูดและพื้นที่ทางทะเลไว้ นะฮะแต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา ทักษิณบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวทางทะเลเป็นพื้นที่ทับซ้อนรอบนี้ มาอีกเหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่ทักษิณสปีดไปอุ๊งอิ๊งมาอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าพื้นที่ทาง บกเนี่ย เป็นของไทย นะฮะภูมิธรรมเวชยชัยก็เดินทางไปที่เกาะกูดไปดูพื้นที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ สิ่งที่น่าสนใจ นะครับน่าสนใจมากไม่ใช่น่าสนใจธรรมดา นะครับ ก็คือจะมีการเจรจาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจะมีการเจรจาในพื้นที่อ่าวไทยไม่ใช่อ่าวกัมพูชานะครับ ที่ผ่านมานะครับคนไทยก็พูดกันมาเยอะแล้วล่ะนะฮะตามหลักวิชาการแต่รัฐบาลนี้ยืนยันว่าพื้นที่ทางทะเล เป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่เราเสียดินแดนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อปกป้องเกาะกูดนะและปกป้องพื้นที่ทางทะเลและตั้งชื่อว่าอ่าวไทยไม่ใช่อ่าวกัมพูชาการกลับมาของทักษิณนะครับก็เริ่มต้นทำให้มีโอกาสฮะที่ประเทศไทยจะเสียผลประโยชน์นะครับทางทะเล ไปให้กับกัมพูชากึ่งหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นในขณะที่ทักษิณหลบหนีทักษิณก็เคยเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนมาก่อนเรื่องนี้จับตามองให้ดีนะครับกระแสการต่อต้านกำลังเพิ่มมากขึ้นและที่เห็นวันนี้คือทักษิณยอมรับว่าจะต้องมีการเจรจาซึ่งลูกของเขาเดินหน้าเต็มสูบในการเจรจาเพื่อจะแบ่งนะสมบัติของประเทศให้กับกัมพูชาไปส่วนหนึ่ง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลัก ให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง